สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุภูสุคนมาพอพอกับกินไปแซ่บไปนะจ๊ะพี่น้อง มาจากมื้อนี้ได้หยังถอดหัวนะเจ้า
อืม
ถอดหัว
ถอดหัวเลยบ่
ถอดหัวเป็นกระสือกระหังจ้าวันนี้ได้อาหารสิงโตนะจ๊ะพี่น้องจ้านี่จ้า
อ่า
ซอยจุยั่วๆจ้า บุ้ยพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคน
น้ำลายไหล
มากินน้ำกันแซ่บๆด้วยจ้า
น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยแซ่บ
น้ำลายไหลเนาะ
อืม
ก่อนจะมากินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะจ๊ะพี่น้องจ้า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันต่อๆไปเนาะพี่น้อง มามื้อนี้บ่หลายใหญ่หาง ซอยจุจ้าผักก็มี มะระขี้นก ผักชีจ้า ใบผักแพรว
อืม
มะเขือไอ้มะเขือตอแหล
เออ
เออ ผักและเอาหัวแลดีจ้า
อืม
จ้า
บ่มียาดองบ่
พริกโอ้ยตาย เขาคือว่ามียาดอง
ลืมจริงเนาะ
ปาดลืมแหม่พี่น้องจ้าว่ามีแนวขาเสื้อไปแม่ไปเปิดห้องเข้ามา
ลืมอีเลย
นี่บ่ บ่มีดอกค่อยว่า
บ่มีแล้ว
พี่น้องจ๋าบ่มีแนวขาเสื้อ เว้าแล้วก็ได้โอ้ยเงือดไหลพี่น้องจ๋า มาจ้ะแก้วขมจ้ะพี่น้องนี่แจ่วขม แจ่วขมยั่วๆจ้าพี่น้องมึงเนี่ย อ
ลืมไปื
ดลืม
คิดว่าอยู่บ่
บ่จ้ะมาจ้ะมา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 กินเลย เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตบถ่ายที่หลัง พี่น้อง อุ้ยยั่วยั่วยั่วจ้า ตุยเลยจ้าพี่น้องตุยเลยจ้าคำแรกตับนะจ้าตับหวานๆจ้า ถอดหัวเด้อพญาเค้นเจ้า
เออไปถอดมาแล้ว
ถอดมาและบ่
ถอดมาแล้ว
ถอดหัวนะจ้าเธอปะพี่เธอปะพี่จ้า อืดพี่น้องจ้าตับจ้า
ถอดมาแล้ว ลืมใส่ตะแขวมา
อืมโมมจ้า อื
ตะเกียบประทานหลักมือเรา
ม หวานหวานค่ะ
เอ้ในเนื้อ
แซ่บ
ปล่อยบ่
ไปหวาน
เออโชว์ตอนนี้
น้ำเปลือกตัวใหญ่พี่น้องอืม พี่น้อง ครั้งแรกก็กินผู้เดียวบ่ผ่าน
เออ อืมอืมครับเอออืม
อะไรวะ อืมมึงแน่นว่ะ พี่น้องจ๋ามือเลยจ้าตุ้ยพี่
อืม อืม
อืมกินกันด้วยจ้า ป๊าบ
เต็มมือปานจับ แจ๋วแปะ
อืม พี่น้องขอขออนุญาตถอดหัวด้วยจ้าพี่น้องจ้ามันนี่อืมอืม อืมแบบเนาะ
อืม ครับ
ครับนั่นละ
ไม่ได้กินได้อยู่แล้ว
อืมครับ อืม อืมกินอ่ะ
อ่าโอ้
อืม นั่นละ พริก กัดปูเลยจ้ะอืมอืม เอาไปดู
อืมแต่ว่าดี
กินตับมันพลอย
กินจะเหนื่อยนะ
อืมเนื้อพลอยแซ่บ อืมพริก
อ่าพี่น้อง
อืม
สดๆในไม้
เนาะ
ถึงเราออกมาจากโค้ง
ได้ดิบ อืมพี่น้องมึงยังให้ข่อยอวดเนี่ยมึงยังอืม จำเนาะ
อืม
พี่น้อง
อืม
มื้อนี้ขอถอดหัวเป็นปอบเป็นกระสือแล้วจ้ะ ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆผู้เพิ่นบ่กินดิบเนาะจ้ะ อืม
ผู้ใดบ่เคยกินกับลองมึงเด้อแซ่บ
งง อืม ครับ
อืม
บ่ปู อืมอืม พริก อืม ไปเลยจ้ะ
กินพริกปะกินทั่วเนาะ
อืมบ่เผ็ดเลย
ว่า
อืม ครับ
ยำกวบกวบ
อืมจับพี่น้องจับอืม
อืม
ปาดอืม อืม
ตอนไหม จิตใจผู้เฒ่าบ้านนอก
เนาะ
ตอนนี้ไงเลย
อืม
ยับตุย
ผัก มาละ อืม
อืม
ครับเนาะ
อืม
น้ำจิ้มขมน้ำน้ำดีดีพี่น้องขอเช็ดดีลงไป เกือบหมดขวด อืม อืม ขอยไม่อยากค่ะกินไปแซ่บอืม
ปะปันยังมาผมถูกใจผู้เฒ่าเลย
นะ
ผู้เฒ่าผมนี่
อ่ะอืม เอาเดี๋ยวก็เนี่ยอืม ไปบ่ไปดีบ่
ไม่ได้
เอาไปใช่ช่วยดีเลยช่วยดีไง อืม ครับพี่น้อง มากินกันแซ่บๆพี่น้องจ้า ปวดโป้ ร้านมันนี่คือ
ไม่ไม่สดสดๆบ่ใส่ไฟเลย
เนาะ มันนี่คือกินซอยจุแซ่บ พี่น้องอืม อืมบ้า
นี่เลยรสชาติ
ผม
ผมใจถือ ผมถือใจครับ
ผมตายว่าเรื่องพี่น้องจ้าอืมมามามา อืม อืม ครับ
ไอ้ที่เรียวซักบ่ล่ะ
บัว
บ่
อะไรเลยจ้ะ อืม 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 ตุ๋ยเลยจ้ะอืม คุณ อืม
คืออย่างเงี้ยคือปอบเนาะ
อืม สอดม้อยมันเนี่ย
อืม
ปาดน่ะ เนื้อหวานดีครับ อืม พี่น้องจ๋า ตับยั่วๆจ้า
ตาม
อืมเรียบดีมากๆง่ายๆเนาะ
อืม
อืม อร่อยครับ
แต่ว่าตำ
แซ่บ ตับพ่อยๆไหม
บ่เคยกินตับจ้ะ
อืมครับ อืม พี่น้อง ซาซิมิอีสานเนาะ
อืม
อืม น้องจ๋า มาเด้อ อืม แซ่บครับ แซ่บแซ่บ อืม อืมกินทำยังไง
มันก็ตอนยาวเลย
อืม
อืมอยู่ต่างประเทศอย่างเกาหลี
ซาซิมิบื้อพี่น้อง เห็นแต่กระเจ้าเฮ็ดเนาะเอาปลาขี้ริ้วพันตับบัดติ สิลองพันดูกระเจ้าเบิ่งก่อนเนาะนี่จ้ะ
อืมเอาไปของเกาหลี
อืมพี่น้อง ปื๊ด อืม อืม จับ อืม
<coughs> ยำควบแล้วบ่เนี่ย
อืม น้อง จับครับ
อืม
เนาะ เราพริกนี่สิเผ็ดเล็กน้อยๆนึงบ่เผ็ดหลายพี่น้องอืม
ไอ้ซุปมันเผ็ดบ่
เผ็ดนิดนึงลองมาจ้ะ
ไม่ได้บ่อยู่บ่เผ็ด
อืม แล้วลองกัดเบิ่งมันเป็นหยังหรอกกัดเลย ป๊าดพี่น้องเนี่ยขอขอเอาออกจากจังหน่อยก่อนเด้อ แซ่บครับน้ำจิ้มถึงใจมากเลยเนาะไปเติมดียังแซ่บครับพี่น้องนี่จ้ะ อืม
กินไม่ได้น้ำจิ้มหลายๆ
เนาะ
อืม สวยเอาหลาย
ว้าว เนื้อสุดยอดเลยพี่น้องเนื้อสดแล้วก็พลอยเนาะ แต่ว่าเนื้อบ่เหนียวแหม
ๆเหนียวบ่เหนียว
อืมแซ่บครับ
อืม
ปื๊ด
อืม
มีน้ำบักตูมเนาะพี่แซ่บ
อืม
อืมอืม เนาะนะ โลกเหิงโลกกลัวเนาะ อืม
อะไรด้วยเนาะ
แซ่บ หลาย เนื้องามพอมะ
อืม อย่างนั้นเราเป็นเป็นอย่างนั้นเลยเก็บไปเลย
อืม พี่น้องขอไปอยากพัก อืม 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 ครับ กัดนั่นเดี๋ยวคือเอา
อืม ไม่เผ็ด
อืมเผ็ดดอก ผ้าคีริ้วจ้ะ ยั่วๆอืมพี่น้องจ๋าเนี่ย อืม อืม หมดไปแล้วไฟนึงพี่น้อง อืม อืม
กินสะใจครับมื้อนี้
เนาะ
อืม
พี่น้องเรื่องน้ำจิ้มบ่ผิดหวังเลยจ้ะ เพราะว่าร้านไอ้ายเพิ่นขายลาบขายก้อยขายส้มตำลาบก้อยซอยแซ่ ยมแซ่บเวอร์ ลาดพร้าวสี่สิบแปดจ้ะเรื่องน้ำจิ้มไม่ต้องห่วงเลยจ้ะ อร่อยแซ่บเวอร์สุดยอด อืม
เตือนความแซ่บความนัวความขม
อืม ผมตายไปเรื่องเลย ดีสดๆเป็นขวดเลยเนาะ
อืม
อืมอยากผัก พี่น้องจ้ะ อืม อืม จ้าพี่น้องหมดแล้วครึ่งหนึ่ง แซ่บบ่
แซ่บ เฮ็ดจักนี่กันนะแซ่บอีหลีบ่
แซ่บอืมครับอืมโล อืม เข้ากันครับ อ่ะ โซ่พี่โซ่น้องนี่จักตอนเนี่ยตับแซ่บๆ บ่ได้หั่นตอนใหญ่เลยนี่
ตับพี่น้อง
ตับอืม
กำลังตอนน่ารัก ตับอ่อนๆนิ่มๆ
แซ่บพี่น้องจ๋า เนาะ
อืม อื
โพดโพ
ม
เรื่องน้ำจิ้มไม่ต้องห่วง ขมตายเบ้าเรื่องจ้ะพี่น้อง นี่จ้าอืม คล้ายๆเขากินอัน น้องก่อน ซูชิเลยเนาะ อาหารญี่ปุ่นเลยพี่น้อง มาพี่น้อง
คือพ่อ
ป้าหลายจะที่เดียว
คือพ่ออั่น
สิหมดแล้วบ้างเนี่ยพี่น้อง
กินกินที่บ้านเฮาเนาะ
เอออืมอืม อืมมาพี่น้องตบท้ายด้วยตับ ชิ้นสุดท้าย คำสุดท้ายจะได้ลาไปแล้ว พี่น้องจ๋าอืมก็จะอ่อนน้ำจิ้มแซ่บครับพี่น้องเพิ่งเนี่ยปึ๊บ ขมตายเบ้าเรื่องคุณ โมม
เป็นสิถามว่าป้าถ้วยจิ้มร้านนี้คือสิแย่งสิสุระส่วนนั้นวะนะ
อืม อ่ะอืม อืมนี่เด้อจ้ะบูดเครื่องโลกเกือบมันหมดพี่น้อง นี่จ้ะ โพดโพบักโม่บักแตง พอแล้วก็อีกจักสินเนี่ยก็เป็นแต่มันติดใจนะ เนาะ อืมอืม พอแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว เสียลาไปแล้วมาแซ่บๆเหมือนกันเด้อจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้แหละจ้ะพี่น้องสิมานวนกันต่อจ้ะกำลังแซ่บเดี๋ยวไปหา หาแนวเป็ดก่อนเนาะ
อันนั้นเป็ดก่อนมันคาปาก
จ้า ขอบคุณทุกการติดตามด้วยจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าละจ้าคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้จ้าฝากไว้ซ้ำนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ